สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมา เข้าป่าครับผม มื้อนี้ ตอนมื้อเช้าเนี่ย มีฝนตกฟ้าฮ้องครับผมฝนตกฟ้าฮ้องเขาเอิ้นว่าฝน อย่าว่าฝนตกนะครับฝนลิ่นเนี่ยผมสิให้เบิ่ง นะครับมันสิเป็นดินซุ่มๆประมาณนี้ พอได้ซุ่มได้ซื่นอยู่ครับแต่ว่าก็เป็นฝนลิ่นครับ ก็มื้อนี้ผมสิพาพี่น้อง มาเบิ่ง มายามบ่วงหนู ผมใส่บ่วงหนูบ่วงลวดไว้หลังจากมื้อนั้นเขาใส่กลับแม่นบ่ครับพี่น้องนะได้ตัวหนึ่งไปแล้วผม มื้อรุ่นมาผมมาเบิ่งมันมีห้อยอีกครับผมมันมีห้อยอีกผมก็เลยเอาบ่วงมาใส่ไว้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเบิ่งว่าหน่อไม้มันขึ้นแล้วบ่ ว่ามีหน่อไม้ขึ้นบ่พี่น้อง หลังจากเลาะนี้บ่ได้มาเบิ่งโดนหน่อไม้ มีแต่ใบกุ้ง <coughs> มีแต่ห้อยสับไปแล้วพี่น้อง คนเริ่มมาหาแล้วครับหน่อไม้ นี่ครับ เจ้าเริ่มมาหาไปละ มีแต่ห้อย มีแต่ห้อยขุดไปครับพี่น้อง อันนี้หน่อยนี่กำลังขึ้นมา มันถึงฝนนี่ก็จะขึ้นมาอยู่ครับฝนกับบ่แห้งดอกครับฝนตกเพราะ อ่ะพอได้ซุ่มก็ยังดีครับพี่น้อง ยังดี ไปพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งบ่วงกัน ใส่บ่วงไว้ถิ่มไว้ จักสิเป็นยังไงครับมาเลาะเบิ่งมาเลาะเบิ่งตอนค่ำนี่แหละครับพี่น้องสี่โมงแล้วตอนนี้ นี่ครับพี่น้อง ไฟใหม่ได้ครับเนี่ยมือมือผมว่าไฟใหม่เนี่ยมันใหม่เลาะนี่แหละครับ เนี่ยใหม่เลาะนี่ ใหม่เลาะนี่น้ำ หลังจากเขาใส่แต่มือนั้นเขากลับมาใส่มาพี่น้องแล้วมันตึกหนูใหญ่แล้วกับ มือนี้ผมก็เลยว่า เอา เอาไปเอามาใส่เพราะว่ามีมีห้อยกัดห้อยขวดอีกครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ปลานี่แหละ หกนะครับ เป็นหญ้าหก นี่ครับพี่น้อง ซุ่มขึ้นมาจักหน่อย <laughs> ถือฝน นี่ครับ บรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศนำกันไปพี่น้อง บ่วงเฮาไปลุ่นทีละหลังกันใส่ไปสิบกว่าหลังสิบสองหลัง เห็นห้อยขวด ห้อยขี่มัน ผ่านหมดเลยพี่น้องนี่ มื้อนั้นเขาได้ไป เขาได้ไปตัวหนึ่ง ตัวใหญ่แล้วก็เห็นห้อยมันอีกครับก็เลย เลยมาเลาะพี่น้อง เสียง เสียง เสียงหนูอยู่ไสล่ะ เสียงหนูเหรอพี่น้อง อันนี้บ่ถือครับตำตำตำเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนเนี่ยครับใส่บ่วงผมเฮ็ดหูหน่อยๆครับ ใส่ไปเลาะคลองเก่า พี่น้อง เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว นี่ครับคว้างมัน เจอแบบนี้คว้างแบบนี้ <laughs> นี่ครับมือนั้น มัน ได้ไปตัวหนึ่งเลยผมว่ามันน่าจะมีอีก มีอีหลีครับพี่น้องแต่ว่า หนู เป็นหนูหยังครับพี่น้อง นี่ หวาย เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้ว โอ้ย นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ละตัวนี้ละ <laughs> มาแล้วครับผม ห้องหันกิบกับกิบกับกิบกับ มันคนละพันเลยครับกับมือนะ มาอยู่ใหม่บ่นี่พี่น้องนี่ พี่น้องเดี๋ยวผมเบิ่งอีกก่อนสิมีอีกบ่ มีอีกบ่ล่ะพี่น้องเออ ซุ่มนี่บ่ผ่านเลยครับ นี่ครับ เฮ็ดผมเฮ็ดบ่วงบ่ใหญ่ครับ ส่งคือมันสิมีอีกผมก็เลยผม มาเบิ่งเอาเอาเห็นมัน มีขี่ใหม่ๆอยู่ก็เลย มาจัดพี่น้อง คือสิเบิดคักเลยคือรอบนี้ รอบนี้คือสิเบิดคัก หามึงครับ จำบ่ได้ว่าใส่หม้องใด เดี๋ยวผมใส่สิบสองหลังครบบ่ไปนับเบิ่งกันพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้หนู กับไม้ข้างหลังนี่ครับเป็นปลา หนอง ที่เขาเคยได้ไปแล้วครับใส่กลับแล้วกับมื้อนี้ผมก็เลยว่า มาใส่อีกรอบหนึ่งครับผมผมเห็น มันมีห้อยกวดเป็นหนู อาจจะเป็นหนูหวายครับผมพี่น้องหนูหวายหนูใส่บ่เป็นหนูผูกครับผมหนูน้อย เดี๋ยว นี่ครับได้มาแล้วครับมื้อนี้ ตัวสวยๆครับพี่น้อง กะสิใส่นี่แหละครับหนูประเภทนี้กะสิบ่ใหญ่ เดี๋ยว ไปจัดเมนูกันครับพี่น้องว่าเซตเมนูหยังให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องหนูตัวนี้ มายามหนูตอน ตอนสี่โมงครับผมเพราะว่ามื้อเช้าฝนตกหินบ่ได้มา ก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวยังมาเลาะเบิ่ง ได้การอยู่ครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง จัดเมนูกันครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากเข้าไปได้หนูมาแล้วครับพี่น้อง ด้วยความที่มันสีคำแล้วผมก็เลยเฮ็ดเมนูง่ายๆพี่น้อง ได้ซิมกันกับทอดหนูครับผม ส่วนผสมที่ผมใส่ก็จะมีกระเทียม พริกไทย รสดีแล้วก็เกลือ แล้วก็ใส่เขาเอิ้นอิหยังวะ แป้งแป้งทอดน้ำจังหน่อยครับผมพี่น้องคลุกเข้ากันแล้วก็ใบมะกรูดโรยครับผมนี่ครับหน้าตาสิออกมาประมาณนี้ นี่ครับ สิเฮ็ดหนูทอดครับพี่น้อง นี่ครับเป็นเมนูที่รวดเร็วลอกหนังถลกหนังอย่างเร็วครับเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วก็ วัตถุดิบอื่นก็หาบ่ ทันครับก็เอาสิทอดหนูสู่พี่น้องครับมื้อนี้ ซีมน้ำกันครับ อ่าผมติดต่างกระทะแล้วครับผม อืม ตั้งไว้นี้แหละครับ ใส่น้ำมันประมาณนี้พอ ทอดหนู แซ่บๆครับบัดที่นี่ อ่าครับพี่น้องกระทะได้ที่แล้วครับเมนูทอดหนูปลาครับผม ทอดหนูปลาหนูปลา นี่พี่น้อง เดี๋ยวความที่มันตัวน้อยก็ทอดกินเลยครับพี่น้อง ตัวน้อยแล้วก็เขาเอิ้นว่าไงวะ เวลาเขา คำแล้วครับมีจำกัด <laughs> นี่ครับ มันนี้เขาทอดหนูปลาครับหนูปลา หนูปลาเพราะว่าอยู่หิมปลาครับเอิ้นหนูปลา มัน ทอดหนูปลาพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ หนูปลาเฮา โอ้ เหลืองอลาม มายังบิ๊ก สมุน นี่ครับหอมจนดึงดูดสมุนมา <laughs> กับพี่น้องเริ่มเหลืองแล้วครับผม เริ่มเหลืองแล้วครับ โอ้ยเหลืองหอมแน่นอนพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ่งไกลๆเลยครับนี่ ครับพี่น้องหน้าตาโอ้ยหอมหอมแบบสุดยอดเลยครับ นี่ครับพี่น้องผมจะทอดให้มันแบบเหลืองกรอบเลยครับแบบเหลืองกรอบ นี่ครับแบบเหลืองกรอบเลยแบบ เหลืองกรอบมันจึง กินแบบ แซ่บๆครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ ตอนนี้เริ่มเหลืองเริ่มเริ่มเหลืองแล้ว เหลืองกรอบแบบสุดยอดเลยทอดแล้วก็สิ ยุบลงกับเรือบ่หลายนะครับเนี่ยหนูเพราะว่าโตบ่ใหญ่ หนูทอดแบบเหลืองกรอบพี่น้องเอ้ย ยามเย็นยามค่ำๆอย่างสี่มันต้อง กินกับน้ำเย็นๆเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องเหลืองกรอบได้ที่แล้ว เอาขึ้นมาแล้วพี่น้องตักแล้ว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  นี่ครับพี่น้องโอ้โห ครับผม เหลืองกรอบ เขาเอิ่น ทอดหนูปลาครับพี่น้องทอดหนูปลาหนูปลา นี่ครับหนูปลาหนูหิมปลา นี่น้องมึง เหลืองกรอบสุดยอดหอม นี่ครับพี่น้อง เด็ดเด็ดเลย นี่ครับผม ชีวิตบัดบ้านครับตอนค่ำๆกะมื้อนี้ ทอดหนูครับได้หนูมา <laughs> พยายามตอนค่ำ ก็ได้มานี่ครับ หนูผมทอด กรอบๆกินกับน้ำเย็นๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เขาเอิ่นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่ หางมันซีมให้ฟังเลยครับพี่น้อง จะมีความ กรุบกรับกรุบกรับอืม ตับมันครับ พี่น้อง หนูปลาครับ แซ่บ อ่าครับพี่น้อง วันนี้เขาก็ได้นี่ครับ หนูทอด หนูปลา แซ่บ กรอบ กินกับน้ำเย็นๆ ผมเป็นคนที่มากิน น้ำเย็นๆครับเพราะว่า มันอากาศมันร้อนมามากินของร้อน นี่ไหมนี่ไหม นี่ไหม มากินแบบแนวแบบ เย็นๆครับ แซ่บแห้งครับพี่น้อง หมานั่งเฝ้าอยู่ข้างหน้าเลยครับ <laughs> อืมพุ่นไปพุ่นกิน หอมจนดึงดูดครับ มันนี้พยายามมากตอนค่ำเพราะว่า มันสอบฝนมันตกลิ้น ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเขาคือเก่าครับผม ก็จะมีคลิปให้พี่น้องเมืองเลยครับหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮา ไปไกลแน่ไปไกลแน่ มีคลิป ยังกระสิพยายามถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมก็มื้อนี้ครับ แต่หนูมาตัวหนึ่งมันบ่หลายครับหนูมันตัวบ่ใหญ่ก็เลยมาทอดกิน ตอนค่ำตอนแลง กิน ทอดกิน เล่นๆนี่แหละครับพี่น้อง แซ่บยัง ในมื้อนี้หากินแบบบ้านๆกับต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ